สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Thanwarat เขียวลำ รหัสประจำตัวนักเรียน หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง กำหนด output และ input
เริ่มก่อนเลย
x ศูนย์เท่ากับ
ตรงนั้นอะไร
เท่ากับ s สาม s
ส่งให้กูเลย
x หนึ่งเท่ากับ s หนึ่ง x สองเท่า x สองเท่ากับ s สอง x สามเท่ากับ s สาม แล้วก็ y หนึ่งเท่ากับ k หนึ่ง y สองเท่ากับ k สอง y สามก็คือ h หนึ่ง y สี่ก็คือ h สอง เมื่อเมื่อกด x สาม y หนึ่งและ y สามจะทำงาน เมื่อกด x หนึ่ง y หนึ่งและ y สามจะหยุดทำงาน เมื่อกด x สอง y สองและ y สี่จะทำงาน เมื่อกด x หนึ่ง y สองและ y สี่จะหยุดทำงาน เมื่อกด x สามและ x และ x สองพร้อมกัน
พี่มาพูดคำนี้เลย
เมื่อกด x สามและ x สองพร้อมกัน y หนึ่งและ y สองจะไม่ทำงานพร้อมกัน ขอบคุณค่ะ